กิจกรรมนี้ฝึกทักษะ ให้พวกเรา ใช้ภาษาในการสื่อสาร ได้อย่างดี แต่สิ่งที่สำคัญพระอาจารย์ให้พวกเราก่อนที่จะเขียนเรื่องราวเขียนบทความใดๆนั้น เราต้องมีประเด็นปัญหาขึ้นมาก่อน ว่าเราอยากจะเขียนเรื่องอะไร เมื่อเช้าอาจารย์เลยมีเทคนิคให้แต่ละคนคิดประเด็นขึ้นมาว่า ตัวเองอยาก ศึกษาเรื่องอะไรสนใจประเด็นปัญหาเรื่องอะไร โดยใช้หลักอริยสัจสี่ในการมาเขียนเป็นบทความ โดยการเริ่มจากเมื่อเรามองเห็นประเด็นปัญหามันก็คือเรื่องทุกข์ เสร็จแล้วปุ๊บให้เรามองหา สมุทัยหรือสาเหตุของปัญหาว่ามันมาจากอะไร เสร็จแล้วอาจารย์ให้พวกเราหา แนวทางออกของการแก้ไขปัญหานะครับมรรคแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเมื่อแก้ปัญหาเสร็จแล้วเนี่ยผลที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไร
ภาษาไทย ภาษาธรรม ซึ่งเป็นภาษาหลักของ ชาติไทย และภาษาธรรมะก็คือเป็นภาษาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ท่านได้ถ่ายทอดให้กับพุทธศาสนิกชนได้เรียนรู้ในเรื่องของการประพฤติวัดปฏิบัติ และให้เกิดความสุขทางจิตใจของเรานั่นเอง ซึ่งในส่วนของหลักภาษาที่จะใช้ในการถ่ายทอดให้กับบุคคลโดยทั่วไป ให้สามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจได้ง่ายนั้น บางครั้งบางคราว เราไม่ต้องใช้ภาษาที่ดูหรูหราและทำให้เข้าใจยาก แต่เพียงแค่การใช้ภาษาและการเปรียบเปรยให้ง่าย โดยอุปมาหรือว่ายกตัวอย่างเทียบกับสิ่งที่อยู่รอบๆข้างตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบไม้ หรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้โดยการหยิบสิ่ง เล็กน้อยมาทำการเปรียบเทียบและสามารถที่จะใช้ภาษานั้นเป็นเครื่องสื่อ และก็เป็นตัวชี้นำในการที่สอนให้กับคนทั่วไป สามารถเรียนรู้ในเรื่องของความงามของภาษา และถ่ายทอดออกมาเป็นวรรณกรรมที่งดงามได้